ของแถมก็จะมี ประกันชั้นหนึ่ง ค่าจดทะเบียนพรบฟิล์มก็ป้ายพยางกับบาเลเนอร์ warranty เพิ่มทุกอย่างครบ เชิญเลยนะครับ
แจ็ค นิสสัน ชอยละวัน
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับแจ็คนิสสันนะครับ เราก็อยู่กันที่นิสสันชอเอราวัณนะครับผม แล้วก็ ตอนนี้ได้เราจะมีการเปิดสาขาใหม่นะครับ ที่สาขาศาลายาครับ ตรงแถวแถวหน้าเซ็นทรัลศาลายานะครับผมก็ สามารถแวะไปเยี่ยมชมได้นะครับผม แล้วก็เนื่องจาก ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับผมทางแจ็คก็เลยขอนำเสนอโปรโมชั่นที่มันร้อนร้อนฮอตฮอตนะครับสำหรับเจ้าตัวนิสสันนาวาร่านะครับรุ่น King Cab Caliber นะครับเป็นกระบะนิสสันแคปยกสูงนะครับคุณลูกค้าเป็นแคปยกสูง แล้วที่ว่าโปรมันร้อนมันร้อนยังไงนะครับผมเดี๋ยวแจ็คขอเสนอโปรโมชั่นนะครับนิสสัน King Cab NAVARA Caliber รุ่นยกสูงรุ่นนี้นะครับ ออกรถเพียง 19,000 บาท ออกรถเพียง 19,000 บาท ค่างวดคุณลูกค้าอยู่ที่ 9,963 บาท 84 งวด คุณลูกค้าถ้าได้ยินแล้วรีบเข้ามาจับจองกันนะครับผม โปรโมชั่นร้อนๆกับอากาศที่มันร้อนๆมันก็ต้องมีโปรที่มันร้อนๆนะครับให้กับทางคุณลูกค้า ถ้าทางคุณลูกค้านะครับสนใจกับเจ้าตัวนิสสันรุ่นนี้นะครับไฟ คอร์ส LED สวยๆเท่ๆบึกบึนถูกออกแบบดีไซน์มาใหม่มีกล้องรอบคันนะครับผม ครบทุกอย่างนะฮะภายในสวยงามมากจอ 8 นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto โอ้โหได้หมดทุกอย่าง ฝากโปรโมชั่นนะครับ Nissan King Cab Caliber รุ่นนี้นะครับผมออกรถเพียง 19,000 บาทผ่อนเพียง 9,963 บาทเท่านั้นครับคุณลูกค้าถ้าสนใจไงก็โทรมาที่ 082-565-5694 แจ็คนิสสันนะครับสอบถามข้อมูลน้องพี่ทำอาชีพนี้พี่อยากจะใช้เอกสารอะไรบ้างบอกแจ็คนะครับเดี๋ยวจะช่วยดูแลเอกสารให้ กับโปรร้อนๆนะครับกับอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยนะมันต้องมีโปรร้อนๆนะครับ นิสสันนาวาร่าคิงแคปรุ่นนี้นะครับผม ออกรถ 19,000 บาทผ่อน 9,963 บาท ถูกมากครับถ้าไงก็ขอฝากด้วยนะครับ สวัสดีมากครับ